บ้านช่างเพ้นท์ของเราเนี่ยคือจะคำนึงถึงดีไซน์ของบ้านลูกค้าผมก็จะคำนึงถึงงานดีไซน์มากกว่าเราฟังคอนเซ็ปต์ลูกค้า มาก่อนแล้วเราก็อาจจะออกแบบให้ลูกค้าเพิ่มไป ที่ควรคำนึงก็คือดีไซน์ของบ้าน รวมทั้งงานตกแต่งภายในบ้านแล้วก็เฟอร์นิเจอร์แล้วถึงจะมาคิดถึงเรื่องงาน paint ว่ามันเหมาะไหม คือคอนเซ็ปต์ของลูกค้าเนี่ยอาจจะเป็น แบบที่เขาชอบอย่างแรกนี่คือก่อนจะหาข้อมูลเราต้องไปดูบ้านลูกค้าก่อนดูว่าสไตล์บ้านวินเทจจะเป็นแบบนี้ paint แบบนี้อย่างเงี้ยเราก็ไปดูบ้านแล้วก็ไปวัดขนาดพื้นที่แล้วก็ดูเฟอร์นิเจอร์ดูการตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็รับคอนเซ็ปต์จากลูกค้า หลังจากนั้นเราก็มาออกแบบจริงๆระยะเวลามันอยู่ที่รายละเอียดด้วยวินเทจที่แบบเขียนง่ายๆก็มีแล้วก็วินเทจที่แบบว่าเขียนแบบว่าเก็บรายละเอียดเยอะๆก็มี ส่วนใหญ่ถ้าผนัง3 เมตรคูณ2 เมตร 50อย่างเงี้ย ถ้าเป็นภาพวิวเต็มๆอย่างเงี้ย ก็ประมาณ3 วันก็คือองค์ประกอบมันต้องได้ด้วยอย่างเฟอร์นิเจอร์นี้เป็นสไตล์เกือบเดียวกันน่ะ สไตล์วินเทจเฟอร์นิเจอร์อาจจะเป็นไม้ shape อะไรต่างๆเนี่ย ก่อนจะ paint เนี่ยผมจะแนะนำว่าเอ้ยมันไม่เข้านะเพราะว่าเราก็คืออย่างลูกค้าบางคนเขาก็ให้เกียรติเราไงเขาก็เห็นเราทำทางด้านนี้มานานเรามองงานออกอาจจะลองให้ออกแบบมาให้เขาดูก่อนอย่างนี้ถ้าเขาไม่ชอบชอบไม่ชอบยังไงเดี๋ยวเขาจะคุยกับเราว่าแบบนี้นะพี่ไม่ชอบนะเปลี่ยนสีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ชอบครับ งานสไตล์ของบ้านช่างเพ้นท์ก็คือเขียนดูสบายๆถ้าเป็นวินเทจนะครับเบาๆดูสบายๆนวลๆเป็น earth tone นะครับเราจะเขียนแบบสไตล์ยุโรปเลยเพราะว่าผมเคย paint เฟอร์นิเจอร์ให้ในโรงงานที่ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นต้องส่งยุโรปกับอเมริกาถึงเราเป็น artist แล้วก็ ถึงเราทำงานศิลปะอย่างเงี้ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือตรงไปตรงมา คำพูดตรงไปตรงมา ตรงต่อเวลาการเข้าทำงานอย่างเงี้ยเพราะว่าบ้านลูกค้าเกือบทุกหลังหรือว่าร้านกาแฟอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีกำหนดวันเปิด เสร็จเมื่อไหร่งาน paint เราอย่างเงี้ยผมจะระบุในแบบทุกครั้งว่าทำงานระยะเวลาในการทำงานกี่วัน บ้านช่างเพ้นท์ทำงานได้หลายสไตล์แล้วก็มีผลงานมาจนถึงตอนนี้ก็ประมาณ8 ปีแล้วนะครับเรามีการออกแบบให้ก่อน เรามีการมองสไตล์บ้านของลูกค้าอย่างเงี้ยแล้วเราก็ออกแบบให้ครับดูได้จากในเว็บไซต์บ้านช่างเพ้นท์นะครับก็คือไม่ว่าจะบ้านหลังเล็กขนาดไหนหรือว่าหลังใหญ่อะไรเงี้ยเราก็ทำได้หมด การตกแต่งบ้านแต่ละหลังเนี่ยจริงๆแล้ว มันก็ไม่จำเป็นเสมอไปที่จะใช้เฟอร์นิเจอร์อย่างเดียว ครับก็คืองาน paint เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นงานตกแต่งบ้านอย่างหนึ่งแล้วมันก็เป็น prop ที่มันอยู่ติดผนังอ่ะ เราอาจจะ paint เป็นหลายๆสไตล์ตรงนี้มันก็ช่วยให้บ้านแบบว่าดูดีขึ้นเช่นมุมห้องรับแขกหัวเตียงนอนจนกระทั่งแบบว่าอาจจะ paint ลามไปถึงหน้าบานตู้อะไรอย่างนี้ก็ได้มันก็คือศิลปะอย่างในการตกแต่งบ้านครับ